สวยมีเสน่ห์และลงตัวที่สุดกับแบรนด์ Harley Davidson และนี่คือ Fat Boy ปี สองพันยี่สิบ ที่วิ่งมาเพียงแค่ ห้าพันหกร้อย ไมล์และใส่ของแต่งมาให้ครบคันเรียบร้อยแล้ว เป็นเจ้าของง่ายๆ ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ห้ามพลาดนะครับ คลิปทุกจุดเหมือนเดิมที่เรา สิบเอ็ด ไว้ครับ โอ้โห
หล่อที่สุดจากแบรนด์ Harley Davidson และนี่คือ Fat Boy จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ ที่มาพร้อมของแต่งครบ ไม่ว่าจะเป็น windshield แต่งจากศูนย์ Harley แท้รวมถึงคลิป handle แต่งมาให้ครบคันจริง ๆ นะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีมาก ๆ นะครับคันนี้แทบจะไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ใส่ของแต่งมาให้คุ้มๆนะครับกันล้มติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วของศูนย์นะครับ แล้วก็stage หนึ่งเรียบร้อยท่อกรองกล่องกล่องจูนจาก Screaming Eagle ฝา oil pump Screw เอส ดี ก็แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สีฐานจะเป็น Vivid Black โรงงานบัตร Harley Davidson ชัดเจนนะครับ ฝาถังน้ำมัน pop up ก็แต่งมาให้นะครับ หล่อจริงๆนะครับท่อไอเสียจาก Vance and Hines Short Shot แท้นะครับ รวมถึงพิงหลังปลดไวนะครับจาก Harley Davidson แล้วก็ป้ายทะเบียนข้างคันนี้ก็มีมาให้ครบนะครับ มาทางด้านฝั่งนี้เนียนกริบทุกจุดนะครับ ฝา Debbie นะครับ Primary นะครับ ครบคันนะครับ คันเกียร์รวมถึงหัวเกียร์แต่งและสายหัวเทียน Screaming Eagle นะครับ คันนี้วิ่งน้อยมากเพียงแค่ ห้าพันหกร้อย ไมล์นะครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบ Fat Boy คันนี้ ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท รับดอกเบี้ยพิเศษต่ำสุดเราก็จัดให้ทันที สวยกริบอย่าช้าอย่าพลาดนะครับ สนใจติดต่อตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นมาให้ได้เลย สิบเอ็ด โซไว้สวยกริบทุกจุดเหมือนเดิม